สวัสดีครับ สำหรับท่านที่สั่งจอนะครับ สั่งจอทุกรุ่นที่เป็น iPhone นะครับ ที่สั่งสำหรับ
เกียร์ใน
no IC นะครับ no IC นะครับ เวลาเราสั่งไปนะครับ ให้เรานะครับนำจอนะครับลองเข้าไปกับเครื่องก่อน ใส่เข้าไปกับเครื่องก่อน ก่อนที่จะย้าย IC มา แล้วก็ทำการย้าย True Tone ทุกครั้งนะครับ ย้าย True Tone ก่อนนะครับ แล้วค่อยยก IC มานะครับ อ่ะสมมุติว่าอย่างนี้นะครับ
โอ้พี่ลุงจอของพี่ที่สั่งมา
คือจอมี IC อยู่อย่างนี้นะครับ ให้เราทำการ Copy True Tone ก่อนนะครับ
ช่าง ก็เพราะว่ามันห่วยไง
ช่างลงให้ไม่ได้
ต่อให้พี่สั่งเปลี่ยนไปก็แตกคือเก่า
อ่ะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ
ก็คือแตกคือเก่างานมันห่วย
วิธีการนะครับวิธีการ
ก็ ยิ่งห่วยหนักเข้าไปเลย
เวลาซื้อไปนะครับ อ่ะก็ให้เราทำการ Copy True Tone ก่อนนะครับ
โอ้โหนี่เนี่ยขึ้นไปเช็คราคาแล้ว
อ่ะวิธีการนะครับ
ราคาจอพี่
อ่ะก็เป็นลักษณะนี้นะครับ
ถือว่างานนี้600บาท
อ่ะใส่จอนะครับ ใส่จอเก่าเข้าไปก่อนนะครับ จอเก่า
ก็คือแตกคือเก่าเขาบอก
ไม่ใช่แตกค่ะให้พี่ดูนะ
อ่ะใส่จอเก่าเข้าไปก่อน
ก็ คือแตกเหมือนเดิมเพื่อจอมันบางมาก
หนูจะเอาอะไรหยิบมันไว้อะ
มาเรียบร้อยนะครับอ่ะจากนั้นนะครับนำจอใหม่นะครับ
ฟิล์มปิดก็ไม่ได้ช่วย
นะนำจอใหม่
เข้าใจไหม
ที่ยังไม่มี IC นะครับ ที่ยังไม่มี IC ใส่เข้าไปก่อน
จะช่วยไม่ให้มันแตกอ่ะ <laughs> ก็ต้องหนากว่าฟิล์มไง <laughs> เพราะจอมันบางเพราะจอมันบางต่อให้พี่
อ่ะใส่เข้าไปจากนั้นทำการเขียนนะครับ write นะครับ write ไว้ครับ จอ
แพงก็ต้องแพง
write เข้าไปก่อน
เท่าไหร่พี่บิว
อ่ะเรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะฮะ
งานอะไร
อ่ะแล้วก็จากนั้น read ดูครับอ่ะค่ามันยังไม่มาทั้งหมดอ่ะเราเอาจะเอาค่าบนก่อน
อันนี้งาน
ค่า MTSN นะครับ ตัวนี้นะครับสำคัญเอาค่านี้มาก่อน
อันนี้งาน
นะครับ ที่เหลือนะครับ จะถูกฝังอยู่ที่ IC ตัวนี้นะครับ
ก็ถึงบอกว่า
เราย้าย IC มา True Tone ก็มาเลยนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนนะครับ สวัสดีครับ
ที่ซื้อมา